เราจะพาทุกคนไปเดินป่ากันครับ
เป็นเมนของฟิล์มนะครับ
Cry Baby นั่นเอง
น้อง Cry Baby นั่นเองเอ๊ะ
อันแน
วันนี้เรามีนัดอะไรกันห่รือเปล่า
อย่าลืมติดตามให้ดีเนาะ
คนร่วมสนุกอย่าลืมดูให้จบคลิปนะครับของรางวัลรอคุณอยู่นะคะ
ครับ ใช่แล้วเปียทอง
วันนี้ ฟิล์มอยากได้เด็กหญิงเปรีย
Girl Scout
Girl Scout เอาเป็นลูกเสือชนีเขาก็ต้องมี Big Bang Big Bang เอาไม่ใช่
ไม่ใช่
ใจไปตูตะตุ่มแล้วเมื่อกี้อืม
โอ้โห
เฮ้ยทำไมเล่นเฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
สวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง
Lek-Toh Moment นะครับ
เราอยู่กันในรายการ
ติดโตเที่ยวติ๊กติ๊ก
แต่วันนี้มันจะเป็นการผสมผนวกผูกพันระหว่างติดโซเชียลกับอะไร
เพราะว่าติดโซเที่ยววันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปเดินป่ากันครับอู
ไป้เดินป่า
ใช่แล้ว
แล้วทำไมเรามาอยู่ในสตู
เพราะว่าเราจะพาป่ามาที่นี่ตอนนี้เลย
พาป่ามาเลยเหรอ
ใช่เราจะยกทั้งป่าทั้งภูเขาแม่น้ำลำธาร
ป่าอะไรไม้ป่าเดียวกัน
โอ้ยอันอันนั้นมีอยู่แล้วเหรอ
อ๋อมีอยู่แล้วโอ้ยจะบอกว่าเห็นอยู่ในสตูเนี่ยจะว่าจะติดโซเชียลก็ไม่เชิงเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือการ
Unbox นั่นแหละครับ
unbox นั่นเองนะครับแต่วันเนี้ยเราใบ้นิดนึงว่ามันเป็นแบบธีมป่าป่า
ป่าป่าใช่
อ่าและใบ้อีกนิดนึงเป็นคอลเลกชันที่ character ที่เป็น main ของฟิล์มนะครับหลังจากที่จัด main ของตัวโตมาหลายอีพีแล้วก็ให้
หลาย อีพี
main เขาหน่อยเพราะว่าค่อนข้างจะจับจดกับน้อง
อืมน้องอะไร
ไม่บอก
<laughs>
แต่ถ้าใครอยากรู้แล้วนะครับทำยังไงนะตัวเล็ก
อยากรู้แล้วก็ต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ก่อนนะคร
คัรับอ่ากดยังกดยัง
บ ต้องกดแล้ว
กดยัง กดแล้วใช่ไหมป่ะงั้นเดี๋ยวไปเจอกับน้องกันตึงสองสามปึ้งว้าวมาแล้ว
อืม ว้าวมาแล้วโอ
นะครั้บอุ้ยน้องอะไรอ่ะ
Cry Baby นั่นเอ
น้อง Cry Baby นั่นเอง
ง
น้อง Cry Baby ซึ่งไม่ได้อยู่ในดาวโลกแล้วตอนนี้แล้วครับ
น้องอยู่ไหนนะอยู่
น้องอยู่ดาวอังคารดาวพุธดาวพลูโตดาวอะไรแล้วราคาไปพุ่งกระฉูดละงงมากกว่าจะหามา unbox ให้ทุกคนได้เชยชม
จริง
ก็กัดฟันมานานอยู่นะครับหนึ่งจะบอกว่าอ่าแต่เราได้ในราคายังอยู่ในวงโคจรแบบใกล้ๆโลกอยู่
พอสมควร <laughs> ครับผม โอ้
นะครับ
ใช่แล้วเพราะว่าเราได้มาจาก
ร้านคุณอุ้ยนะครับคุณอุ้ยคนดีคนเดิมนะครับคือ
พี่อุ้ยนะครั บ
จะบอกว่าเข้าได้นะ เข้าได้นะคุณอุ้ย
จริง
คุณอุ้ยเข้าได้นะครับ
พี่อุ้ยต้องเข้าแล้วสักคอหนึ่งให้น้อง
ต้องเข้าแล้วนะครับ นะครับ แต่อันนี้เราไม่มีสปอนนะครับ เราเราสเปรย์ครับ อันนี้เราสเปรย์
สเปรย์ตัวเองนะครับผม
สเปรย์ตัวเองครับ ไม่ได้สปอนนะครับอ่า
ใช่ครับ
ไหนบอก detail เกี่ยวกับ story ของคอลเลคชันนี้ให้ทุกคนฟังหน่อย
คอลเลกชันนี้นะครับ นอกจากจะเป็นคอลเลกชันแรกของ Cry Baby นะครับผม คอลเลกชันนี้เนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นเรื่องราวของแบบเวลาเราไปหลงป่าแล้วเราไม่แบบ เราไม่มีทางช่วยได้อะนึกออกไหม
อ่าตายสิคุณ
อ่ะ
หลงป่าไม่มีทางช่วยได้
เฮ้ย เราก็ยังมีทางเอาตัวรอดได้
อ๋อ
ซึ่ง
ถ้าเรามีความรู้ตอนเราเรียนลูกเสือ
ใช่ ใช่แล้วหนึ่งศูนย์หนึ่งไม่ใช่
ไม่ได้เรียนลูกเสือเรียนเนตรนารีอุ้ย
อ่ะอุ้ยเอ้า
ไม่ใช่ คอลเลคชันนี้ก็มีน้องลูกเสือด้วยเนาะ
อืมเห็นไหมใช่มีน้องลูกเสือตัวนี้
มันจะมีน้องลูกเสือด้วยนี่ใช่ไหมตัวไหน
ตัวนี้ครับ
อ่าตัวนี้นะครับนะ
กับตัวนี้สองตัว แล้วก็จะมีสัตว์นะครับ สัตว์ต่างๆในป่ามากมายนี่น้องมีแรคคูนหรือเปล่านะ
อ่า
เนี่ยเนี่ยน้องตัวนี้
เขาเรียกว่าน้องอะไรไม่รู้ว่าเหมือนน้องไฟอันนี้เหมือนน้องไฟอ๋อน้องแรคคูน
เออ โอ้
สงสารฟิล์มเหมือนกันเพราะว่าฟิล์มไปร้านกล่องสุ่มหลายร้านมากแล้วหมดทุกร้านช่วงนั้นอะหมดทุกร้านก่อนหน้าที่เราจะได้บล็อกนี้มาแต่เราได้บล็อกนี้มาประมาณสองอาทิตย์แล้วเนาะ
อืม ใช่ เราได้มาสักพักแหละ
อ๋อใช่นะเอ๊ะ
อันแน
วันนี้เรามีนัดอะไรกันห่รือเปล่า
อย่าลืมติดตามให้ดีเนาะ
คนร่วมสนุกอย่าลืมดูให้จบคลิปนะครับของรางวัลรอคุณอยู่นะครับ
ครับ ใช่แล้ว
เดี๋ยวเรามาจับให้เห็นจังๆไปเลย
อุ้ย
เอออย่ารีรอเพื่อนๆบอกว่าพูดมากแหละไปแกะสักทีนะ
ไป แกะกัน แกะสักที <laughs> ไป
เลือกมันเลยครับตัวเย็ก
ขอกล่องนี้นะคะ เพราะว่าเราจะลุ้นเปียทอง
วันนี้ ฟิล์มอยากได้เด็กหญิงเปรีย
ใช่
เข้าสักทีเถอะกราบอ่ะ
จริง ครับผม
ไป
ตื่นเต้นมากใจเต้นตุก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 
ตื่นเต้น
เสียวอะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นปอเปียหรือเปล่า
ไม่มีอาวุธ
มีอาวุธก็เป็น
มีอาวุธไม่ใช่เปีย
เป็นน้องลูกเสือนะเห็นพูดอยู่
ผมดื้อ
อุ้ยตัวอะไรอะแม่น้องครายเบบี้ชื่อน้องอะไรอะ
อุ้ย น้องล็อกเกอร์ครับผม
น้องล็อกเกอร์ที่ไว้ใส่ของอะเหรอ
ไม่ใช่
น้องล็อกเกอร์ที่ไว้ใส่ของเหรอ
ล็อกเกอร์ที่แบบว่า เป็นเหมือนกับคนผ่าฟื้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อน่ารักเฮ้ยน้องน่ารักขวานฟ้าหน้าดำ
อืม นี่ โอ้โห
นะครับนะ
เราจะได้เปียไหมเนี่ยวันเนี้ยถามจริง
ตัวแรกมาแล้ว
อ่ะ
เปลี่ยนมั่ง
อืม
เอาใกล้ๆกันละกันใกล้ชิดสนิทสนม
วันนี้ดูเอาใจเป็นพิเศษนะ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไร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 ผิดปกติเลย
<laughs>
ไปเลยโอ้โหกรีดอย่างคนแบบห้าวหาญแต่จะบอกว่าคอลเลคชันนี้เขานั่งหมดเลยเนาะเนี่ยคอลเลคชันเนี้ยเขานั่งหมดเลย
มี อ๋อมีแค่ตัว Secret
ใช่ไหม มีตัว Secret ที่เป็นยืนเนาะ
ที่ยืนครับ นี่ก็นั่งใช่ไหม
ก็นั่งนะ
โอ้
อุบะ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 
วัววัว
เรียกเหมือนคิงคองไม่ใช่
ไม่ใช่คนพื้นเมืองอย่างเงี้ยเหรอ
คนป่าปะ
เออคนป่าคนพื้นเมือง
นี่อันนี้ชื่อน้องอะไรนะ บัชบอยนี่
Brush Boy นะคะ
นี่ วางไว้ก่อนนี่นะน้องไม่อย่างนี้นะครับ
น่ารักน่ารักตุ๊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 ก
แล้วก็อันนี้คือ
มีพอป
พ็อปของน้อง
อืม
อุกะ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  บ้าไปแล้ว
ข้อ ข้อดีของ Cry Baby คืออะไรรู้ปะทุกตัวจะต้องมีพ็อปไม่ว่าข้อไหนก็ช่าง
คุ้มเนาะ
<laughs> คุ้มนะจริงๆอ่าเห็นไหม
น้องถือน้องถืออุบะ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 นี่นี่จะ ซีเคทต้องมาแล้วลูก
อ่ะ
เสกได้ปะล่ะ
อ่ะแตกละติดละ
เสกได้ปะล่ะ
น่าจะเป็นหมาจิ้งจอกเดา
เดาเป๊ะเลยนะรู้สึก
เดานะครับ
อืม
จริงๆจริงๆด้วย
จริงๆด้วย
นี
นี่
่
Big Fox นะครับ Fox
Fuck
Fox ไม่ใช่
ไม่ใช่
Fox เหรอ ให้ดูก่อนห้องแบบนี้ Big Fox นะครับนะ ขออุปกรณ์หน่อยนะครับ ก็นั่งไปอีกสิครับจะรออะไร
อืมนั่นแหละ
เออ ก็แปลว่าไม่ได้ไง
ไม่ได้นะครับ อุ
อุ้ย้
ย
อุ้ยมาแล้วอันนี้น้องลูกเสือเหรอไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้เป็นเหมือนแบบ
เป็นลูกเสือจะเป็นผู้หญิง Girl Scout
เน้นอารีหรอเน้นอารี
ใช่เนตรนารีประมาณนั้นแปลก
เขาเรียกว่า
Girl Scout
Girl Scout เอาเป็นลูกเสือชนี
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่
เป็นผู้หญิง
เป็นลูกเสือผู้หญิงโอเคมี
น่ารัก อ่ะ
Cry Baby Cry Baby
ใครเบบี้ แค่ห้าตัวเองโอเค
อะไร
ก็นั่งแล้ว อยากลุ้นเสียวๆเล่นๆอ่ะ
บล็อกเนี้ย ไม่ต้องเสียวในทุกตัวยกเว้น secret
เออเออตัว
อะไรคือตัวอะไร
Big Bear
Big Bear
Big Fox แล้วก็ต้องมี Big Bear
เอาเหรอ
นะฮะ
Big Fox ก็ต้องมี Big Bear Big Bang เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ Big Bear
นี่นะครับน้อง Big Bear Big Bear Bear Bear
แล้วก็มี อ่า มี
ผมหัวเสียวเสียวหัวน้องจัง
มีลูกสมุนจุกจุก
เหมือนจุกจวกวางวางวาง นะครับ Big Bear Big Bear
อืม
วางวาง แต่ละคนคือแต่ละตัวคือทุกตัวต้องคือ
มีพ็อป
อาแขนไม่ใช่
อ๋อมีอาแขน
อาแขนแบบ เห็นแล้วเฮ้ยว่าไม่ใช่ จบแล้ว
อะไรเอ่ย
เห็นการ์ดแล้ว
เฮ้ย
อุบะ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 อย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ อันนี้คืออินเดียแดง
โพธาคอนทัสไม่ใช่
อันนี้คืออินเดียแดงใช่ไหมอะไร Little
เองเอเกอร์น่าจะอินเดียแดงแหละ
Eagle Eagle อันนี้ Eagle เนาะถูกแล้ว อินเดียแดงอินเดียแดงลูกสมุนลูกจวกนั่นคือ
จวก
นก นั่นคือปลาอินทรี อ่ะไม่ใช่เป็นนกอินทรี
นกอินทรี
โกรธใครก้อนเอาดีๆโกรธใครก้อนอ่ะจับจับจับผมโกรธใครก้อน
เออ
โกรธใครก้อน
เออ
เล่ด้วยนะเล่แล้วโกรธใครก้อนงอนใครแม่ตีเหรอ งง นี่นะครับเนี่ยอยากจะไปสุ่มผู้โชคดีแล้ว
โอ้โห โอเค
อยากแจกแล้วอยากแจกแล้ววัยรุ่น
ไป เอาโอ้โอ้โอ้
เห็นพ็อปแล้ว
โอ้โอ้ยธงมาแล้วธง้
ตรงมาแล ว
ธงมาแล้วธงมาแล้ว
ตรงมาแกะให้เลยแกะแกะให้เลยแกะให้เลย
ธงแบบนี้ก็ต้อง
แกะ ลูกเสือไปเลย
Boy Scout นะครับ
ลูกเสือไปเลย
ใช่ Boy Scout เอ้ยไม่ใช่ว่ะ
อ้าว
ไม่ใช่
โบ๊ะเลยนั่น
นะครับนักปีนเขา Climber หรือ Climber เนี่ยแหละ Climber
คลามคลามคลามหรือพูดผิดปะวะแปลว่าปีนใช่ไหมหรือเปล่าวะ
อืม
นั่นแหละประมาณนั้น
Climber เออ Climber
เออ แล้วก็คือคลาย
แคมป์ คลายแคมป์ชื่อชื่อแคมป์หรือเปล่า
แคมป์ น่าจะเป็นชื่อแคมป์
อืมชื่อแคมป์คลาย
ครับอันนี้คลายแคมป์ จุกจุกจุกจะครบหรือยัง เสร็จแล้วก็แปดแล้วเสร็จแล้วไปแปดเลยเสร็จแล้วไปเก้าไม่ได้มันผิดศีล เอาอีกแก มาเป็นนกเลย
อะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้ปลาอินทรีไม่พอ
นกมาเลย
อันนี้เจอลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบหรือเปล่า
เออ
เจอนกอินทรีไม่พอนี่เจอ นกกรงหัวจุก นั่นคือน้อง
อืม
Explorer
นักสำรวจ
Explorer นี่น้องมีกล้องเนี่ย จริงๆก็เหมือนบอยสเกลอยู่นะจริง บอยสเกลบอยสเกลก็คือวงบอยสเกล นั่นเอง ไม่ใช่นะจ๊ะ
<laughs>
ไม่ใช่อีกสี่กล่องสี่กล่องสี่ใจ เหมือนดวงใจในตัวเรานะจ๊ะ
อุ้ยตัวเล็กโอ้โห Raccoon and Friend ชัวร์แบบเนี้ยเออจริงๆด้วย
มาทำไม
ฮะ
มาทำไมฉันไม่ได้อยากได้เธอ
แล้วก็มี ลูกสมุนจุกจวกมาอีกเพียบเลยโอ้โหอันเนี้ยมันแน่เนี่ย
แล้วไข่บีคอนี่เขาเป็นอะไรกันกับหัวเนี่ย ทำไมมันเอียงตัวเลยวะ
เหมือนหัวจะหลุดตลอดเวลาตอนนี้
ปรับหัวเป็นสีสามานทุกตัวเลยงง มีลูกไฟน้อยกรอยใจ แล้วก็มีกระรอก
นี่ลูก
อีกตัวหนึ่งลูกไฟผีสิงนั่นเอง
ไฟ
นะครับ มากับน้องดิมูเอาไม่ใช่มากับน้องคายเบบี้
ลูกไฟมาจากการ์ตูนปราสาทของฮาว <laughs> ไม่ใช่
ไปต่อที่โจแล้ว อุ้ย ตัวอะไรวะ มีนกฮูกด้วย ใจไปตูตะตุ่มแล้วเมื่อกี้ อืม คืออะไรน้องอะไร น้องทรี ทีที่แปลว่าสามเออไม่ใช่ อันนี้ที่แปลว่าอะไร
ต้นไม
ต้นไม
้เป็นน้องตอนี่มีน้องตอ
้ น้องต่อ มันคือนกนกฮูกปะ
อืมนกกรงหัวจุก
แต่ตัวเนี้ยมันนั่งนะ แต่มันน่ารัก
เออ
นี่ ดู น้องน่ารักปะ อยู่ในบ้านดีๆไม่ชอบ อยู่ในต้นไม้เฉยงงมาก ลุ้นไปเลยปะล่ะ ลุ้นไปเลยปะล่ะ
<coughs> ไป ได้เลย
อ่ะเดี๋ยวเขาแกะก่อนเลย แล้วก็เปิดพร้อมๆกันล่ะ ดีไหม
อืม มันจะหมุนทุกตัว
เฮ้ยทำไมเล่น เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
จริงเหรอ ตัวเอง
เฮ้ย หรือว่าการพิเศษ มีการพิเศษหรือเปล่า
สีลุงปะ
ไม่บอกแป๊บนึง
จริงเหรอ
ดูอากาศ มือโทษนะครับโทษนะครับ มือเขา รู้ไหมว่ามันมีค่าขนาดไหน
อุ้ยมันปังมากปังมาก
ขนลุก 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 อันนี้ก็ไม่อยากดูแล้วหรอ
อุ้ย อุ้ย ก็บอกสเกาแหละ
เดี๋ยวนะ ทิ้ง ทิ้งเลย
รอเล่นรอเล่น
ทิ้งเลย นี่นะครับ
เออ
ตัวนี้คือ Secret นะครับ Sacrificial Sacrificial Bronze Version
อ่า
อ่า
บอลเวอร์นะครับ
เป็นน้องเปียผมทองดอก อุ้ย
อุ้ย
ผมทองนะครับ
วงผมทอง
ไม่ใช่อะไรทอง
น่าจะขวาสุด
น้องพกมากับตัวนี้ น้องกระต่ายน้อยกรอยใจอีก
อ่า
ทำไมจะต้องกรอยใจทุกอันเลยไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่
อุ้ย ดูดู
ไม่ต้องกล้องนี้ กล้องนี้เป็นเลยจ้ะ นี่ นี่ให้ไปเต็มๆด้วยนะจ๊ะนี่แล้วก็
ตรงนู้นด้วย ให้ทุกคนเห็นด้วย
นี่
อุ้ยด
น้องคือ Secret น้องอ้วน
ู ปังมาก
น้องอ้วนเด็กเปียน่ารัก
อุ้ยเราดูเท้ามันแบบเป็นใสๆเห็นปะ
อุ้ยดูดี ขนลุกมาก
อุ้ย
ขนลุกมาก น้องอยู่ตรงนั้น ให้น้องอยู่ตรงนั้น
ตายแล้ว
น้องอยู่ตรงนั้น เออ
เฮ้ย
มาช่วยแกะ หมดประโยชน์แล้วไง
ไม่หมด
ได้ น้องน่ารักทุกตัว
อุ้ยแสดงว่า
นี่น้องเป็นบอยสเกล
อ่าโอเค
ใช่ไหมน้องบอยสเกลปะ
ใช่บอยสเกล
เป็นบอยสเกลแล้วคือยังไงเมื่อกี้มี อะไรนะเกิร์ลสเกลหรอ
ใช่มีเกิร์ลสเกลแล้วก็มีบอยสเกล
เกิร์ลสเกลแล้วก็เป็นบอยสเกลคือน้องน้องครายเบบี้เป็นทั้งชายและหญิงคือเป็น แอล จี บี ที คิว นั่นเองนะครับ
เออ
นะโอเคน้องแบบสามารถสวิตช์เพศได้ น้องสเกลเออไม่ใช่น้องบอยสเกล น้องบอยสเกลขอคืนแล้วไปเริ่มใหม่
อืม ให้ใจอุ้ย
อุ้ย กับคนที่ไม่ใจร้าย
ก็
ขอค
คือื
น
ก็คือ
โอ้โหเป๊ะมาเป๊ะ
ได้หรือเปล่าอุ้ยฟังเวอร์ชันแก้วไปฟังแก้วหรอ
<laughs> แรงมาก
อ๋อจริงๆพูดจริงๆโอ้ยแสดงว่าน้องตกปลาหายไป
เออค่ะเอออย่าลืมบอกไปแล้วว่าน้องตัวไหนหายไปอ่ะ
น้องตกปลา
เฮ้ยน้องตัวปลาก็น่ารักนี่ตัวนี้
จะบอกว่าน้องตกปลาเป็นอีกตัวหนึ่งที่
เขาเล่นกันเหรอ
ใช่มูลค่าสูงมากในตลาดตอนนี้
เฮ้ยจะบอกว่าขนลุกสุดๆแล้วเห็นไหมจะบอกแล้วว่า ฟิล์มอะดวงดีช่วงเนี้ยแบบมือกลับมาแล้วมือมือมือกลับมาดีแล้ว
โอ้ยจริง
คือแบบจุ่มกล่องไหนก็ได้แบบดูดี จะบอกว่า
ๆใช่แล้ว
เรายังไม่ได้ unbox อีกกี่กล่องนะ
อีกสองบล็อกครับ
อีกสองบล็อกนะจ๊ะแต่เรายังไม่บอกหรอกว่าเราจะมาบล็อกอะไร
ว่าตัวอะไรบ้างนะครับ
เด้
เอ้ยจะเป็นตัวที่คุณคิดไว้หรือเปล่า
แหมแต่ที่แน่ก็วันเนี้ยถือว่า เขาเรียกว่าอะไร complete แบบ
โอเคละ <laughs>
complete แบบ completely ไม่ต้องอิด นะจ๊ะ
อุ้ยต้องสั่งทำแท่นให้แล้วอ่ะแท่นยิงสวยๆกรอบทอง
เกินเกินไปเกินไป
<laughs>
ทุกคนเห็นน้อง Cry Baby แล้วเป็นอย่างไรบ้างครับคือจะบอกว่าน้องก็น่ารักในแบบฉบับของน้อง แล้วโจเป็นคนที่ชอบแบบ คอลเลกชันที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร
เป็นระเบียบ
action อะหมายถึงแบบลักษณะแบบนั่งยืนเป็น
อืม
character ที่แบบให้มันเหมือนเหมือนกันอะจะชอบเพราะว่ามันดูเป็นระเบียบเป็นคนมีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบ
อืมอืม ครับ
อืมแค่นี้แหละอยากจะบอก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะครับอยากจะหาน้อง Cry Baby ก็
ยากมาก
คือจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ยากมากแต่ราคามัน
ราคาที่โอเคอ่ะมันน้อยมากใช่
มันมันเออมันต้อง มันต้องใช้เวลาในการหานิดนึงแล้วก็ดูดีๆนิด่นึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มิดเยอะเหลือเกินเหมือนกันก็ดูกันดีๆนะครับเตือนทุกคลิปเลยนะครับเรื่องมิดเนี่ย
ใช นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคร
ได้เลัยครับแล้วก็ถ้าใครนะครับอยากจะให้เราไปไหนนะครับไปกินไปเที่ยวไปออกเดทหรือไป
บ
unbox นะครับหรือว่าไป
ตัวไหน
Pop Mart อีกซึ่งเราถนัดนะครับ
<laughs>
ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยหรือว่าคอมเมนต์มาหน้าช่องก็ได้เนาะ
ครับ ใช่แล้วครับ
อ่า อยากรู้แล้ว อยากได้ของรางวัลแล้วอยากได้น้องฮิโรโนะแล้ว
<laughs> อ๋อ โอเคโอเคโอเคกันไปลุ้นกันเลยดีกว่าเนาะถ้างั้น
อ่างั้น พาร์ทออกไปอีกคลิปหนึ่งเลยหนึ่งสองสาม
สองสาม
อ่าวันนี้ เราจะมาสุ่มผู้โชคดีสองท่านตามที่เราได้แจ้งไว้นะครับผม
ครับผม
อ่าเดี๋ยวให้ดูของรางวัลอีกรอบหนึ่งนะ
ได้ครับแต่
นะ แต่แน่ นี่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 สมุดโนะ
สมุดเนาะน้องฮิโรโนะเหมือนเดิมันะครับ
ฮิโรโนะนะคร บอ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มให้ทุกคนเห็นกันไปเลยนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะมีผู้โชคดีอยู่ในวงล้อมหัศจรรย์นี่แล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับแป๊บหนึ่ง
ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนดูเวลาได้ฮะ วันนี้นะฮะ
อ่ะ
ตอนนี้ อ่ะดูพร้อมกันนะครับทุกคนก็คือเราถ่ายนะครับคลิปนี้เวลาสามทุ่มแปดนาทีของวันศุกร์ที่สิบสามนะครับอ่าโอเค
อ่าใช่ เพราะว่าเราปิดรับวันศุกร์ที่สิบสามตอนหกโมงเย็นเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็นี่มีชื่อผู้โชคดีตรงนี้แล้วนี่เห็นไหมเนี่ยผู้โชคดีที่ได้รับสมุดโน้ตฮิโรโนะได้แก่อยู่ในนี้แล้ว
เย้ เรียบร้อยนะครับ
เอ๊ะชื่อใครอยู่ตรงไหนติ๊กต๊อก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 
อ่าถ้าไม่มีชื่อใครทวงได้นะคอมเมนต์ทวงได้
อ่าแต่ในนี้คือครบหมดแล้วนะครับผมผู้ผู้ร่วมสนุกกับเราเนาะและตามทำตามกติกาใต้คลิปนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับอ่ะ
อ่ะจะว่าไปแล้วก็อย่ารอช้าเลยไหมเรามาสุ่มกันเลยไหมให้ใกล้ๆให้รุ้นกันเยี่ยวเหนียวเลยอ่ะ
ไป <laughs> โอเค
พร้อมยังคนแรก
อ่ะไป
ตึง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 อุ้ยทำไมหมุนนานจังอะ
อุ้ย ลุ้นอะ หมุนนานมากลุ้นอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยนี่คือผู้โชค้ดีคนแรกนะครั
อู คนแรกนะคร บัคุณคิมแจใช่ไหม
บคุณอะไรอ่ะ คุณคิมแจเหรอเดอะคิมแจนะโอ้ยินดีด้วยคร
คุณคิมแจ โอเค ยินดีด้วยครัับ
บได้รับสมุดโน้ตฮิโรโนะไปแล้วหนึ่งท่านอ่า
เย้ไปคนที่สองนะครับ
ครับผมเริ่ม
อ่ะ
เลย
ไป
ตึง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 
ตึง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 ไป
เฮ้ยคุณเฟิร์สมา
เฟิร์ส มาตู
มาตูเหรอมาตุอะไรไม่แน่ใจถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ
ใช่ไหม ขออภัยนะครับ
เฟิร์สเฟิร์สมาตุเหรอไม่แน่ใจอ่านี่คือผู้โชคดีที่ร่วมสนุกกับเราและได้ของรางวัลอ่าสมุดโน้ต
เฟิร์สมาตู ฮิโรโนะนะครับ
ฮิโรโนะไปสองท่านนะคะคนแรกคืออ่าคุณเดอะคิมแจแล้วก็คนที่สองคือคุณแอดเฟิร์สมาตุอ่านะครับผมอ่าแล้วยังไงต่อเดี๋ยวเราจะ
คุณ ใช่ เฟิร์สมาตุนะครับผม ก็เดี๋ยวฟิล์มนะครับจะทำการแจ้งไปแล้วก็อ่า at sign ให้ด้วยเนาะ mention ชื่อของทั้งสองท่านในใต้คอมเมนต์คลิปนะครับผมแล้วก็ถ้ายังไงเนี่ยเราจะให้ส่งนะครับให้แคปรูปที่ตรงกับโปรไฟล์แล้วก็ตรงกับคลิปที่เล่นร่วมสนุกกันก็คือคลิปที่เราไป Pop Mart นะครับผมสองรูปแล้วก็ส่งมาทางอีเมลเดี๋ยวเราจะแจ้งให้อีกทีนะครับว่าเป็นเบอร์ไหนนะครับ
อ่า ก็เดี๋ยวให้ฟิล์มอ่ะแปะข้อตกลงกติกาในการมารับของรางวัลกับเราอีกทีหนึ่งนะครับผมท้ายคลิปนะครับ
อืมครับผม ใช่ครับ แล้วก็รอรับสมุดโน้ตได้เลยดีใจด้วยครั
เอ อยินดีด้วยนะคร
บขอบคุณที่ร่วมสนุกกันเนาะโตโต
ับผม ครับ